ชายคนหนึ่งหงุดหงิดกับช้อนที่ไร้ประโยชน์ของตัวเอง จนต้องบิดงอให้กลายเป็นส้อมด้วยมือเปล่า แต่การแสดงที่น่าตกตะลึงนี้กลับแทบไม่ได้รับเสียงตอบรับจากฝูงชน เพราะสำหรับเกวารูมันเป็นเพียงเรื่องเด็กเล่นเท่านั้น เขาสะบัดช้อนเบาๆ และในพริบตา ช้อนโลหะก็งอทันที เกวารูคือชายที่ได้รับสมญานามว่ามิสเตอร์หมายเลขสอง นักโทษที่เรือนจำไม่อาจควบคุมได้ คนแรกก็คือโอลิวา ชายผู้มีอิสระที่สุดในโลก ที่เรือนจำซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดแห่งนี้ ทุกคนต้องเข้าแถวเช็คชื่อในตอนเช้า ยกเว้นเพียงสองคนนี้ แม้แต่บากิที่เพิ่งถูกส่งเข้ามา ยังต้องยืนตัวตรงไม่กล้าขยับ แต่สิ่งที่ทำให้บากิตกใจ คือภาพของเกวารูที่หาวพลาง เดินไปหาผู้คุมอย่างสบายใจ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน มีเพียงเกวารูเท่านั้นที่ได้ลิ้มรสอาหารมื้อพิเศษ เขาเห็นแมลงวันบินวน จึงคว้าปืนจากยาม แล้วหันกระบอกไปที่ศีรษะของอีกฝ่าย ท่าทางอันตรายนี้ทำให้ยามถึงกับตัวสั่นพูดไม่ออก แต่สิ่งเหล่านี้คือสิทธิพิเศษที่มีเพียงเกวารูเท่านั้นที่ได้รับ นักโทษบางคนอยากได้สิทธิพิเศษแบบนั้น จึงเลือกที่จะท้าทายเขา ชายร่างยักษ์แชมป์โลกซูโม่ผู้ไร้พ่าย มั่นใจว่าร่างกายกำยำจะทำให้เขาเอาชนะได้ง่ายดาย ระหว่างมื้ออาหาร เขาเริ่มอวดอ้าง พูดจาเย้ยหยัน พร้อมทั้งงอช้อนเหล็กให้เป็นส้อมด้วยมือเปล่า แต่เกวารูเพียงสะบัดช้อนเบาๆ ปั้ง โลหะก็งอทันที ความอับอายทำให้ซูโม่พลิกโต๊ะด้วยความโกรธ ยามรีบวิ่งเข้ามาห้าม แต่เกวารูกลับคว้าปืนของยาม แล้วยื่นให้คู่ต่อสู้ พร้อมพูดให้เขายิงที่หัว และทันทีที่ชายร่างยักษ์เหนี่ยวไก เกวารูก็เตะเขาจนล้มลงกับพื้น ชายคนนั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แม้จะเจ็บหนัก แต่ความโกรธก็ผลักดันให้เขาประกาศท้าทายเกวารูด้วยวิชาซูโม่ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เขาพยายามใช้พละกำลังมหาศาลยกเกวารูขึ้น แต่ไม่ว่าจะออกแรงมากแค่ไหน ร่างของเกวารูก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย เกวารูมองอีกฝ่ายด้วยสายตาสมเพช ก่อนจะตบเพียงครั้งเดียวจนแก้วหูแตก จากนั้นเขาดึงเส้นผมของตัวเองออกมา แล้วยัดใส่หูของคู่ต่อสู้ เส้นผมกลับพันรอบโครงสร้างภายในได้อย่างง่ายดาย เพียงดึงเบาๆ ร่างยักษ์ก็ล้มลงไปกองกับพื้น เกวารูชนะอย่างเด็ดขาด